มึง
คุณอาจารย์มาไหมครับ
เออ นี่นาเดียนี่ นี่นาเดียศึกษาศาสตร์ เอทำดี นี่พวกบ้านถนนงาม ซิตี้อืม พวกนี้ มีมาอย่างวะนี่ เสียหยาแต่งโตไปใส่ เออ พวกบ้านถนนงามซิตี้ ยโสซิตี้ นมยโสคนขี่ให้ นี่นมยโสคนขี่ให้ก็มาเอาบุญน้ำกัน เออเอาบุญกฐิน เอาเร็วนี่ พวกนี้อย่าลีลาอย่าลีลา
ปล่อยให้ทำคนเดียวก็ได้นะครับ
นี่ถ้าไม่เสร็จนี่ไม่ได้วันนี้ต้องเสร็จเนี่ยพวกศึกษา พวก ประสาทนี่
อยู่ในท่าตัวนี้เอ้าอย่ากวด
ปาน
ไป
ลงมาอย่าง
สมเด็จสมเด็จปานสมเด็จปาน
ยกคืน ยกคืน
นี่ก็ลีลามาจะกินนี่ยังพระเกษตรนี่ ป้ารีบไปทำให้เสร็จนี่
ขอรีบไปทำ
อ่า
คุณดีขอรีบไปท
เรียบร้อย อ่านะโม รีบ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  เอาน้ำน้ำน้ำไปเอาใครไปเอาน้ำอ่ะ นะโม ใครไปเอาน้ำ น้ำที่
นี่เอา
ฮะ อ่า
ปิดไว้ก่อนไม่ใช่
น้ำที่โรงครัว นะ ให้เสร็จวันนี้ถ้าวันวันนี้ให้เสร็จยาวไป นะ สามเณรนักศึกษาอ่าสามเณรนักศึกษา สามเณรนักสามเณรนักศึกษายโสยโสราชศาสตร์ ยโสพวกผู้หญิงไปไหน ฮะ พวกผู้หญิงไปไหนยพวกผู้หญิงไปไหนนาเดียไปไหน
เดี๋ยว
ฮะ
ไปบ่ไปเอาน้ำแข็งกันสังกันนอนอยู่ห้อง
เอาน้ำแข็งอ่าไปเอาน้ำน้ำแข็ง น้ำแข็งอะไร กล้วยงดงามตะการตา เออต้นกล้วย เออกล้วยมีลูกแล้วเออ เดี๋ยวนักศึกษามาขโมยแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวนักศึกษาพันักศึกษามาขโมยกล้วย เออขโมยเดี๋ยวจะไป ฟ้องนี่นะโมมาขโมยกล้วยเปล่า
ไม่อันไม่เหลือ
เอออย่านะ นี่กล้วย ได้ลงไปสุดคลอง เฮ้ยพวกนี้ขี่โมกันอีกแล้ว ได้เฮียบ่ออก เฮียบ่ออกที่เลี้ยงเมียได้บ่นี่ ฮะ เฮียบ่ออกสิเลี้ยงเมียสู้ได้บ่นี่ เออขี่โม่พวกนี้
ใช่ใช่ดูแล้ว
เออ เร็วเฮียออกเนี่ยเฮียบ่ออกมันสิได้เนี่ยเสียเหลืองเนี่ยบางนึงนี่วันนั้นเราลงเฟซมักแต่สาว ข้ามควร
ร้อยเจ้าอ่ะ